วันนี้อะไรก็แล้วแต่มันอย่าไม่ใช่การแสดงอ่ะมันต้องมาจากความจริงใจ
ครับ
ของคนที่เป็นผู้นำรัฐบาลถ้าผู้นำเนี่ยยังไม่รู้ว่าอะไรคือจริยธรรมที่ถูกต้องอะไรคือการผิดจริยธรรมที่ร้ายแรงเนี่ย
ครับ
มันก็ลำบาก
อืม
การบริหารราชการแผ่นดินมันต้องตั้งอยู่บนสิ่งที่ถูกกฎหมาย
ครับ
และถูกจริยธรรมต้องระวังนะเตือนไว้เลย
ครับ อืม
นะทั้งคนเป็นสสและคนที่เป็นผู้ฝ่ายบริหารถึงทั้งฝ่ายนิติบัญญัติฝ่ายบริหารหรือฝ่ายตุลาการก็เถอะวันนี้กฎหมายรัฐธรรมนูญไม่ได้มีความผิดแค่เรื่องอาญาเรื่องอะไรในการผิดกฎหมายนะแต่ได้มีอีกหมวดหนึ่งคือหมวดจริยธรรมนะ
ครับ อืม
คุณอาจจะผิดจริยธรรมได้ง่ายๆเลยในการบริหารราชการแผ่นดินในการมีพฤติกรรมอะไรที่มันไม่ถูกครรลองคองธรรมของสังคมอ่ะ
ครับ อือฮึ
มันคือการผิดจริยธรรมซึ่งบังเอิญนะ
อือฮึอือ
ทางพรรคไทยสร้างไทยเองเนี่ยก็เขียนบทนี้ไว้แรงเหมือนกัน
มีอยู่ในข้อบังคับ อาๆครับ
ก็คือเราต้องการที่คือเราไม่รู้หรอกบอกคุณแววคนอย่างนี้มาสมัครได้ยังไงเอ้ามันก็ไม่รู้อ่ะ
อืม อาๆครับ
เราก็ไม่รู้จริงๆแต่รู้แล้วก็ต้องยอมรับแล้วก็ต้องดำเนินการจัดการถูกไหมพิสูจน์ให้เขาพิสูจน์ก่อนให้โอกาสเขาพิสูจน์ว่าเขาถูกใส่ร้ายหรือเปล่าถ้าเป็นเรื่องจริงก็ต้องขับนะออกจากสมาชิกนะคะแต่ถ้าไม่จริงก็ต้องให้เขาออกไปพิสูจน์ถูกไหมคะ
ครับ ครับ
อันนี้มันก็เหมือนกันอะเหมือนกันการเป็นหัวหน้ารัฐบาลเมื่อมีหมวดจริยธรรมมาแล้วเนี่ยก็ต้องแบกเรื่องของความรับผิดชอบด้านจริยธรรม
อือฮึ อืม
ดังนั้นเนี่ยถามว่าการมีหมวดนี้เนี่ยมันเป็นดาบสองคมไหม ถ้านักการเมืองทั้งหลายสุจริตไม่ต้องกลัวหมวดนี้เลยจะดีมากแต่อีกคมหนึ่งมันก็อาจจะทำร้าย
ครับ อืม
คนที่อาจจะมีพฤติกรรมในอดีตแล้วกลับใจก็ได้นะคะแต่เพียงแต่ว่าเราต้องชั่งน้ำหนักว่าเดินมาถึงยุคนี้เนี่ยเป็นยุคที่การเมืองมันไร้จริยธรรมหรือเปล่า
อือฮึ ครับ
ถ้าเราคิดว่ามันเป็นการเมืองที่พี่ใช้คำว่าการเมืองทุจริตน่ะไม่ใช่ทุจริตแค่โกงนะมันทุจริตทุกเรื่องอะทั้ง
อือฮึ
การไร้จริยธรรมก็คือการเมืองที่ทุจริตการที่ไม่ ใช้กฎหมายหลายมาตรฐานก็คือการเมืองทุจริตทั้งนั้นน่ะ
ครับ
ดังนั้นอันเนี้ยมันขึ้นอยู่กับว่า ความตั้งใจของผู้นำ
อืม
ผู้นำต้องการ drive ผลงานเพื่อประชาชนจริงหรือเปล่าเท่านั้นเอง